ตอนนี้ตัวเกมมีอัปเดตกิจกรรม collab กับ Mashin Hero Wataru เข้ามาเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูกันว่ากิจกรรมนี้มีอะไรน่าสนใจแล้วต้องทำอะไรบ้าง อย่างแรกมันใช้คำว่า Mashin Trial ก็พูดง่ายๆ อันนี้มันคือแนวเกม roguelite หรือว่าถ้าใครนึกตอนกิจกรรม collab กับ One Punch Man ออก มันคือการที่จะมีอาชีพเลือกให้เรา สาม อาชีพ สี่ อาชีพ แล้วพอเราเลือกอาชีพเข้าไปอ่ะมันจะมี item มีของมี skill มี stat มีการ์ด มีสัตว์เลี้ยงให้เลือก แล้วเราก็เล่นผ่านด่านไปเรื่อยๆ จนถึงบอสตัวสุดท้าย ชนะบอสตัวสุดท้ายมาก็จะมีของรางวัลให้ ของรางวัลมันก็จะ drop ตามนี้ ใครที่เล่นเกม ROX อยากจะเติมเพชรเติมเกม อยากจะพัฒนาตัวละครง่ายๆ วันนี้เพียงแค่ add Line ไอ ดี at richman shop เติมเพชรใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี เท่านั้น เติมง่ายเติมไวผ่อนได้มีเงินคืน ที่สำคัญถูกกว่าเติมเองในเกม ไม่ว่าจะเกม ROX หรือ Ragnarok ตระกูลไหนๆ ทาง Richman Shop ก็มีให้บริการเติมทั้งนั้น จะเติมเองผ่านทางเว็บไซต์ richman shop dot com หรือจะ add Line ไอ ดี มีตัว at sign นำหน้าที่ at richman shop ไปให้พนักงานเขาเติมให้ก็ได้เช่นเดียวกัน ยังไงนึกถึงร้านเติมเกม นึกถึง Richman Shop กล่องสุ่มได้ costume หรือได้สัตว์ขี่ สัตว์ขี่นี่ไม่ใช่ถาวรนะ ก็จะเป็นสัตว์ขี่ หนึ่ง วัน สาม วัน แล้วก็ได้ item อื่นๆ ตัว shard หรือว่าตัวเศษที่เอาไว้แลกในตัวกิจกรรม ตาที่เพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ในตัว Event Pass แล้วก็ตัว soul ตัวนี้เอาไว้สำหรับการ re skill ในตัวดันเวลาเราลง อาชีพมันจะเปลี่ยนทุกสัปดาห์ พอดีสัปดาห์ที่แล้วคนที่เล่นผ่านง่ายๆ จะเล่นเป็นตัวพาราหอก แต่ว่าสัปดาห์นี้เท่าที่ผมลองเล่นดูจะเป็นตัวสไนแต่คลิปนี้จะไม่ขอเล่นให้ดูแล้วกัน เดี๋ยวไว้รออีกสักคลิปหนึ่ง คลิปนี้จะอธิบายก่อนว่าตัวกิจกรรมมันมีอะไรยังไงบ้างอ่ะ อันแรกเป็นตัวนี้กดเข้าไปจะมีอาชีพให้เลือก เลือกอาชีพเสร็จก็จะเป็นการเลือก item เลือก item เสร็จก็จะเป็นการเลือก stat ไปเรื่อยๆ ใครที่จำตัวกิจกรรม One Punch Man ได้มันเป็นในลักษณะเดียวกันเลย อันที่ สอง Treasure Crash ตัวนี้มันจะมี quest ให้เราทำในแต่ละวัน มีทั้ง quest รายวันและมีทั้ง quest สะสม ถ้าคุณทำผ่านแต่ละ quest มันก็จะให้ตัวริวจินสเกลหรือว่า item ตัวนี้มา พอเราได้ item มาก็เอาไปสุ่มเปิดในแต่ละช่อง มันก็จะให้ของรางวัลตามที่เห็น ของรางวัลมันจะแบ่งเป็น สอง tier แบ่งเป็น normal floor ผมไม่มั่นใจว่า normal floor คือคุณจะต้องเล่นผ่านไปกี่ชั้น แต่ว่ามันก็จะมีเปอร์เซ็นต์ให้ตามนี้ แล้วถ้าผ่านขึ้นไปจนถึง core floor ก็จะได้ของรางวัลเพิ่มเติมขึ้นมาอีกนะ โอกาสที่จะได้ตัว shard ตัวเศษมากขึ้นเป็นไปตามที่เห็นนี่แหละ อันที่ สาม อันนี้คือเป็นตู้สัตว์เลี้ยงจะคล้ายๆตัวกิจกรรมอุลตร้าแมน คุณจะมีโอกาส refresh มันจะให้คุณ refresh ฟรี หนึ่ง ครั้ง หลังจากคุณ refresh ฟรีไปแล้ว ครั้งต่อไปที่คุณอยากจะ refresh คุณจะเสียทีละ ห้าพัน diamond ตัวสัตว์เลี้ยงตัวนี้คุณต้องดูค่า stat ว่าคุณอยากจะได้ stat ตัวไหนที่มันตรงกับตัวละครคุณ ใครไม่ชัวร์ไม่มั่นใจสามารถเข้ามาเปิดดูในนี้ได้ มีอยู่ทั้งหมด สี่ ตัวเอาง่ายๆว่าตัวริวจินมารุจะเหมาะกับสายเวท ตัวเซโนมารุเหมาะกับสาย cri แล้วก็ตัวเจโนมารุตัวนี้ก็เหมาะกับสาย cri ตัวสีเขียวกับตัวสีดำเซโนมารุกับเจโนมารุต่างกันยังไง ต่างกันตรงตัว Aptitude เจโนมารุจะเน้นตีบอสตีมอนจะเป็น stat พี วี อี จะไม่มีพวก stat พี วี พี เลย ส่วนตัวเซนโนมารุหรือว่าตัวสีดำจะมี stat พี วี พี เข้ามาก็เหมาะเอาไว้เล่น เค วี เอ็ม อาชีพสาย cri จริงๆแล้วหลายๆอาชีพหลายๆตัวละครสามารถเล่นได้แหละสองตัวนี้คุณก็ไปเลือกเอาว่าคุณจะเน้นตีบอสอย่างเดียวไหมหรือว่าคุณอยากจะเอาไปลง เค วี เอ็ม เอาไปลง พี วี พี ด้วยตัวสุดท้ายก็คือยาโคมารุตัวนี้จะเป็นสายเจาะก็เหมาะกับ พี วี พี สัตว์เลี้ยงสามตัวนี้จะเหมาะกับ พี วี พี ทั้งสามตัวแล้วก็มีติ่งห้อยมาเป็นสาย cri ตัวหนึ่งที่เอาไว้เล่น พี วี อี ได้คุณอยากจะได้ตัวไหนคุณก็ลองดู refresh ให้มันตรงกับตัวละครคุณตรงกับตัวที่คุณอยากจะได้ตรงนี้ผมบอกเอาไว้เลยว่าคุณไม่ต้องหวังว่าคุณจะโชคดีโดยส่วนใหญ่แล้วกว่าคุณจะได้ตัวสัตว์เลี้ยงคุณจะต้องล้างตู้ล้างตู้กดทั้งหมดสิบหกครั้งแต่ละครั้งมันจะใช้ตัวการ์ดหรือว่าตัวไอเทมไม่เท่ากันตั้งแต่สองชิ้นสามชิ้นจนกดไปถึงครั้งสุดท้ายสี่ร้อยยี่สิบชิ้นตัวนี้ผมมีบวกรวมเอาไว้ให้แล้วคือคุณจะล้างตู้ทั้งหมดคุณจะต้องใช้ตัวการ์ดใบเนี้ยทั้งหมด หนึ่งพัน กับหกใบ หนึ่งพัน กับหกใบคุณมีโอกาสได้ฟรีจากเกมประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ใบกว่าคุณจะได้ สี่สิบถึงห้าสิบ ใบคุณอาจจะต้องไปรอจนถึงช่วงท้ายๆของกิจกรรมเลยนะแต่เอาเป็นว่าถ้าคุณอยากจะประหยัดงบประมาณหรือว่าคุณคิดว่าคุณจะได้ตัวนี้มาฟรีๆบ้างเนี่ยคุณจะได้จากตัวเกมประมาณ สี่ถึงห้าสิบ ใบได้มาจากไหนบ้างอย่างแรก ได้มาจากตัว pass pass ตัวนี้จะแจกรวมทั้งหมดจนถึงเลเวลแปดสิบประมาณสามสิบกว่าใบนะผมจำชัดๆไม่ได้น่าจะสามสิบเจ็ดใบหรือยังไงสักอย่างกับอีกส่วนหนึ่งจะได้สิบห้าใบจากการแลกตัว Warrior Market ตัวนี้ก็คือเอาไอ้ตัว shard หรือว่าตัวเศษที่มันเป็นแสงเรืองรองเรืองรองเนี่ยเอามาแลกแต่ว่ามันกำหนดเอาไว้คุณแลกได้สูงสุดแค่สิบห้าใบแล้วก็อาจจะมีโอกาสได้จากอะไรอีกบ้างแหละในช่วงกิจกรรมในเกมแต่ผมมองว่าต่อให้คุณโชคดีอะไรยังไงก็แล้วแต่นะทั้งหมดทั้งมวลได้มาก็ไม่น่าจะเกินหกสิบใบอันนี้คิดว่าแม็กซิมัมสูงสุดละที่มีความเป็นไปได้ที่เหลือก็ต้องซื้อซึ่งราคาในเกมที่มันขายตัวแพ็คที่มันขายตัวนี้ห้าสิบใบราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ คุณจะซื้อพันกับหกใบเอาจริงๆคือพันใบนั่นแหละว่าง่ายๆซื้อทั้งหมดพันใบต้องใช้ยี่สิบแพ็คหรือว่าถ้าคุณคิดว่าคุณสามารถหาจากในเกมได้สักห้าสิบกว่าใบห้าสิบหกใบคุณอาจจะซื้อแค่สิบเก้าแพ็คแต่ว่า range มันอยู่ประมาณนี้สิบเก้าถึงยี่สิบแพ็คถ้าเติมตรงๆในเกมก็จะเสียเงินอยู่สักประมาณใกล้ๆ แปดหมื่น เจ็ดหมื่น กว่าบาทจนถึง แปดหมื่น ต่อสัตว์เลี้ยงหนึ่งตัวถามว่าคุ้มไหมผมมองว่าถ้าคุณมีงบประมาณพร้อมเสียแล้วตัวคุณเองคุณตั้งใจจะเล่นสัตว์เลี้ยงที่มันเป็นสัตว์เลี้ยง tier บอสอยู่แล้วถือว่าคุ้มหรือแม้แต่ที่คุณมีสัตว์เลี้ยง tier บอสอยู่แล้วแล้วคุณทำสัตว์เลี้ยง tier บอสไปได้หกดาวเจ็ดดาวคุณสามารถเปลี่ยนมาเป็นสัตว์เลี้ยงที่มันเป็นสัตว์เลี้ยง เอส พี ได้มันสามารถสืบทอดได้นะสืบทอดขั้นสูงสืบทอดขั้นสูงคืออะไรดาวไปเลเวลไป skill ไปจากตัวเก่าที่คุณทำเจ็ดดาวเนี่ยมันจะไปที่ตัวใหม่เลยตัวใหม่คุณทำมาปุ๊บก็จะได้เป็นเจ็ดดาวตัวเก่าทำเลเวลห้าสิบ หกสิบสืบทอดไปตัวใหม่ก็จะได้เลเวลห้าสิบ หกสิบตามที่คุณทำตัวใบ skill คุณกด skill เท่าไหร่เลเวลสิบเลเวลสิบเอ็ดเลเวล skill มันก็ไปหมดเพียงแต่คุณอาจจะต้องไปสุ่มอีกทีให้มันได้ตัว skill ตรงตามที่คุณต้องการคือเลเวลไปแต่ตัว skill มันจะเป็น skill สุ่มก็มองว่าใครที่อยากจะเล่นโดยเฉพาะสาย พี วี พี จ๋าๆนะถ้าคุณยังมีความสนุกกับการเล่น พี วี พี อยู่สัตว์เลี้ยง collab รอบนี้น่าสนใจจริงๆแต่ว่างบประมาณก็อย่างที่บอกอันถัดมาตัวนี้เป็น pass ใช้เพชรฟ้า แปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด เพชรก็มีหลายคนถามว่าคุ้มไหมบอกเลยว่าคุ้มยังไงก็คุ้มสำหรับตัวกิจกรรม collab แปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด เพชรเนี่ยของที่มันแจกจนถึงสุดท้ายเลเวลแปดสิบการ์ดฟ้าใบหนึ่งคุณได้มามันก็คุ้มเกิน แปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด เพชรฟ้าแล้วแหละยังไงก็คุ้มแนะนำให้ทำทุกคนไม่อยากให้พลาดสำหรับตัว pass นะสัตว์ขี่นี่ต้องบอกเลยว่าแล้วแต่เวรแต่กรรมแล้วแต่ดวงทำไมถึงพูดแบบนั้นเพราะว่าสัตว์ขี่มันจะแจกจาก pool ตัวนี้คุณจะต้องหมุนตู้นะครับหมุนตู้ทั้งเซิร์ฟในการสะสมแต้มสะสมอะไรยังไงไปพอมันครบมันจะสุ่มแจกคุณโชคดีก็ได้เนี่ยมันจะสุ่มแจกจะได้แค่คนเดียวที่ได้ไปก็ขุนบูต้องขออภัยที่เปิดให้ดูนะแต่อันนี้ต้องนับว่าเป็นโชคดีจริงๆสัตว์ขี่มีดียังไง speed แปดความเร็วแปดในการวิ่งปกติแล้วใน พี วี พี เป็นความเร็วสามแถมเวลาสวิชตัวละครไม่ใช่สวิชตัวละครสิใช้คำว่า switch mode คือตัวนี้มันจะมีสองโหมดมีโหมดหุ่นยนต์กับโหมดเครื่องบินเวลามันสวิชจากโหมดหุ่นยนต์ไปโหมดเครื่องบินความเร็วมันจะเพิ่มขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสามวิอีกต่างหากก็เรียกว่าเร็วปูดปาดใช้คำว่าอาศัยโชคอย่างเดียวนะไม่รู้ว่าหมดกิจกรรมจะมีหลุดออกมากี่ตัวแล้วก็ตัวกิจกรรมหมุนตู้ใช้เหรียญตัวนี้เปอร์เซ็นต์ที่ออกคุณสามารถเข้าไปดูได้เองการ์ดทอง ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ การ์ดฟ้า สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตัว rune ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของต่างๆ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัว shard ที่มีโอกาสออกเยอะสุดคือ ห้าสิบสองจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ ใครจะได้ลุ้นการ์ดคุณก็ลองดูแล้วกันมันการันตีการ์ดอยู่ที่สามร้อยครั้งซึ่งตัวเนี้ยถ้าเทียบกับกิจกรรมเก่าๆสมมุติว่าคุณมีงบประมาณในการจะหมุนสามร้อยครั้งเลยนะโดยถัวเฉลี่ยสามร้อยครั้งเท่าที่หลายๆคนหมุนมาคุณจะได้การ์ดทองอยู่ประมาณ สี่ถึงหก ใบ range มันจะอยู่ราวๆนี้บางคนอาจจะถ้าโชคร้ายก็ได้น้อยกว่าโชคดีก็ได้เยอะกว่าแต่โดยเฉลี่ยมันจะได้ประมาณนี้ สี่ถึงหก ใบอันนี้พูดถึงการ์ดทองไม่ได้นับการ์ดฟ้านะแล้วก็เป็นการหมุนรวมกันทั้งหมดสามร้อยครั้งหมุนมาแล้วจะได้การ์ดใบที่ตรงตามที่ตัวเองต้องการไหมต้องไปลุ้นเอาอีกทีตัวนี้การ์ดใบไหนใครสนใจอะไรไงผมเชื่อว่าแต่ละคนไปดู stat เองได้แหละมีหลายๆใบน่าสนใจอยู่ไม่ว่าจะเป็นทั้งสาย cri สายเจาะสายเวทโดยเฉพาะใบนี้ริวจินมารุที่ใส่ในส่วนประดับเพิ่มการโจมตีขนาดใหญ่ สามสิ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม Final P Damage Final M Damage ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ผมมองว่าใบนี้น่าสนใจ ถ้ามันมีขายในตลาดในช่วงกิจกรรมในราคา สามแสนหกพัน ใครที่มีงบซื้อได้คุณซื้อไว้เถอะ รับรองว่าไม่ผิดหวัง ใบนี้ถ้ามันหมดกิจกรรมไปแล้วแล้วคุณไม่ซื้อเนี่ยยังไงราคาพุ่งแน่ๆ แล้วก็อันสุดท้ายตามที่ให้ดูเมื่อกี้คือการเอา shard มาแลกของต่างๆนานา สมุดทองใช้ถึง สองหมื่นสี่พัน ก็ไม่รู้ว่าจะมีใครทำได้หรือเปล่าเศษตัวนี้ นอกนั้นก็ไปเลือกดูตามความเหมาะสมว่าใครจะแลกอะไรยังไง ถ้าใครที่ชอบลุ้นตัวการ์ดใช้แค่ สามสิบ เศษ น่าลุ้นอยู่แลกได้ทั้งหมด สิบห้า ใบ สี่ร้อยห้าสิบ เศษรวมกัน น่าสนใจทีเดียว โดยรวมตัวกิจกรรมมีประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าน่าจะได้รับความกระจ่าง ยังไงก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องให้ด้วยละกันนะจ๊ะ